どうりょうがのせていってくれます。
เพื่อนร่วมงานให้เรานั่งรถไปด้วย
同僚。
เพื่อนร่วมงาน
同僚。が。
เป็นคำช่วยที่ใช้บอกว่าใครเป็นผู้กระทำของประโยคนี้ ดังนั้นโดเรียวกะแปลว่าเพื่อนร่วมงานเป็นคนทำพาไป
が。乗せていって。
เป็นการรวมกริยาสองตัวไว้ด้วยกันโนเซรุเป็นคำกริยาหมายถึงให้โดยสารพาขึ้นรถอิคุเป็นคำกริยาหมายถึงไป ทั้งสองคำถูกเปลี่ยนให้อยู่ในรูปเทะเพื่อเชื่อมกันโนเซเตอิเตะจึงแปลว่าพาไปด้วยการโดยสาร
乗せていって。くれます。
เป็นคำกริยารูปสุภาพของคำว่าคูเรรุใช้เมื่อมีคนทำบางสิ่งบางอย่างให้ฉันด้วยความกรุณา
くれます。どうりょうがのせていってくれます。
เพื่อนร่วมงานให้เรานั่งรถไปด้วย
どうりょうがのせていってくれます。